สวัสดีนะครับ มาถึง EP ที่ 2 นะครับ ต่อเนื่องจาก EP ที่ 1 นะครับ เรารู้จัก application blynk ไว้แล้วนะครับ และได้เริ่มสร้างแอปพลิเคชันในการควบคุมหลอด LED กันไปบ้างแล้วนะครับทีนี้เราจะมารู้จักการเอาแอปพลิเคชันไปควบคุมบอร์ด nodemcu กันบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ เราเข้าไปที่ application blynk กันก่อนนะครับ ไปที่หน้าสมาร์ทโฟนกันเลย พอเรามาที่หน้าสมาร์ทโฟนนะครับ เราเข้ามาที่ application ที่เราเคยสร้างไว้นะครับในการลงทะเบียนเข้ามานะครับ สิ่งสำคัญเราอย่าลืมอีเมลของเรานะครับ ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ถ้าใครล็อกอินจาก เฟซบุ๊กนะครับ ต้องจำอีเมลให้ได้ และต้องล็อกอินในอีเมลของเราให้ได้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนถัดมาเนี่ยเราจะต้องนำ token นะครับ ก็คือเป็น นะตัวเลขหรือ รหัสที่ได้จาก application ของ blynk ตัวนี้นะครับ ไปใส่ในตัวโปรแกรมเพื่อจะให้ ตัว blynk เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ บอร์ด nodemcu ได้นะครับนะการเข้าไปดูนะครับ หรือไปขอ รหัสโทเค็นตัวนี้ได้ที่ไหนนะครับ ให้เราเข้าไปคลิก ตรงนี้นะครับ นี่ที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เข้าไปคลิกเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะขึ้นหน้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าอีเมล all เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกไปเลยนะครับถ้าคลิกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะ ไอตัว application เนี่ยจะส่ง นะครับข้อมูลไปยังอีเมลของเรานะครับ ที่เกริ่นไว้แล้วว่าตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราจะต้องจำอีเมลในการลงทะเบียนให้ได้ และต้องเข้าอีเมลตัวนั้นได้ด้วยนะครับถ้าใครจำไม่ได้เราจะต้องไปลงทะเบียนใหม่นะครับ เลยสร้างอีเมลขึ้นมาใหม่ แล้วก็ต้องล็อกอินอีเมลตัวนั้นให้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญจริงๆนะครับถ้าใครจำได้แล้วเราก็เข้าไปที่อีเมลเลยนะครับคลิกตรงอีเมล all เลยนะครับ คลิกเลยนะครับ ตัว application จะส่งข้อมูลไปยังอีเมลตัวนี้นะครับนะจะขึ้นคำว่า sending นะครับ รอสักครู่นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ จะขึ้นข้อความข้างล่างนะครับ ว่าตอนนี้ส่งข้อมูลไปยังอีเมลเราเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็คลิกกลับไปนะครับ คลิกด้านบนกลับไปยังหน้าแอปนะครับ ต่อมาเราเข้าไปหน้าเว็บไซต์ครับ เข้าไปยังอีเมลของเราเลยนะครับ อีเมลนะครับ เข้าไปหน้าปึ๊บไปยังอีเมลของเรานะครับในที่นี้ของผมจะเป็น Hotmail นะครับ Hotmail นะครับ เข้าไปหาที่ว่าส่งมายังครับBlynk นะครับ ลองคลิกดูนะครับ อาจจะมาที่อีเมลขยะก็ได้นะครับ นี่ของผมส่งมาแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ จะเป็นคำว่า blynk ตรงนี้นะครับนะให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับที่บอกแล้วต้องเข้าอีเมลให้ได้ด้วยนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ให้เรา จำไว้นะครับ ตรงนี้คือรหัสนะครับ เราจดไว้ตรงไหนก็ได้นะครับหรือว่า Copy แล้วไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับเซฟไว้ให้ดีนะครับ ตรงนี้เป็น Toggle ที่เราจะต้องไป ก๊อปไปวางไว้ในตัวโปรแกรมที่เราจะต้องอัปโหลดลงบอร์ด nodemcu นะครับ ตรงนี้จำไว้ก่อนนะครับนะ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ใน ตัว application blynk เนี่ยเขาจะมี library นะครับ library ตัวนี้นะครับจะเป็น library ที่เราจะต้อง นะติดตั้งลงไปในตัวโปรแกรม Arduino IDE โปรแกรม Arduino IDE ตัวไหนครับ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ครับรอสักครู่นะครับกำลังจะเปิดขึ้นมา ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ถ้าเครื่องเร็วก็จะเปิดแป๊บเดียวก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเครื่องช้าก็จะนานนิดนึงนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ตัวโปรแกรม เนี่ยนะครับ นี่คือตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ที่จะเป็นตัวโปรแกรมที่จะใช้ในการอัปโหลดลงไปนะครับ ลงไปใน บอร์ดนะครับ ในคลิปนี้จะค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับเราจะต้องทำตามนะครับ เราจะต้องติดตั้งลงไปในตัวโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับ โดยทำไมครับ ให้เราดาวน์โหลดจาก ลิงก์ตัวนี้ครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ นี่จะเขียนว่า Blynk Library นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เลยนะครับ ลิงก์นะครับ เห็นไหมครับ นี่เขาจะดาวน์โหลดให้เรานะครับ ดาวน์โหลดให้เรานะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เข้าไปที่ แสดงโฟลเดอร์นะครับ เป็นที่ทำไมครับ สำหรับดาวน์โหลดมาครับ เราก็คัดลอกไปเลยครับอาจจะไปวางที่ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมจะไปวางที่เดสก์ท็อปแล้วกันนะครับ ไปวางที่เดสก์ท็อปนะครับ วางที่เดสก์ท็อปนะครับ วางเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ไปที่โปรแกรม Arduino IDE เสร็จครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ นะครับงานนะครับงานนะครับ ไปเพิ่ม library ครับ เพิ่ม library นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีคำว่าเพิ่ม library zip ครับเข้าไปเลยนะครับ คลิก แล้วก็ไปที่ desktop ครับ ไปที่โฟลเดอร์เมื่อกี้เนี่ยนะครับ นี่โฟลเดอร์ครับ คลิกเลยครับ แล้วก็ Open นะครับ เขาก็จะทำการติดตั้งพอดีของผมได้ติดตั้งลงไปแล้วนะครับ ถ้าเครื่อง ตัวโปรแกรมของใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งปุ๊บเขาก็จะติดตั้งให้เราเรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้อีกรอบนึงนะครับแล้วก็มาที่ตรง Library ครับ จะมีคำว่า Library นะครับ จะมีคำว่าเนี่ยครับ Blynk นะครับ ให้เราหานะครับคำว่า Blynk เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้น หรือ นะครับ อาจจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ใดเราลองหาครับ จะมีคำว่า Blynk เกิดขึ้นมานะครับเนี่ย Blynk เกิดขึ้นมานะครับ นะครับ ถ้ามีคำว่า blink เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับแสดงว่าเราลง library เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในตัวโปรแกรม Arduino IDE ของเราก็จะมี library ตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับเรียบร้อยนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ จะเป็นการติดตั้งบอร์ด nodemcu นะครับหรือ นะครับเป็นตัว Wi-Fi นะครับ ตัว Wi-Fi นะครับให้ไปที่ นะครับเดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะครับไปที่เมนูไฟล์นะครับแล้วก็มาที่ ตั้งค่าครับตั้งค่านะครับ ถ้า ตัวโปรแกรมใครที่ยังไม่เคยติดตั้งเลยนะครับตรงนี้นะครับจะไม่มี นะครับจะไม่มีลิงก์ตัวนี้เลยนะครับจะไม่มีลิงก์ตัวนี้เลยนะครับเพราะนั้น นะครับ ให้ก๊อปลิงก์ตัวนี้มาใส่นะครับก๊อปลิงก์ตัวนี้มาใส่เดี๋ยวลิงก์เนี้ยนะครับผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับให้ไปก๊อปได้เลยนะครับด้านล่างคอมเมนต์นะครับก๊อปมาใส่ปุ๊บนะครับก๊อปเสร็จแล้วนะครับ ใส่นะครับแล้วก็กด ตกลงเลยนะครับก๊อปตัวลิงก์ตัวนี้มาใส่ครับแล้วก็กดตกลงนะครับ ตกลงเสร็จนะครับให้ไปที่เครื่องมือนะครับตรงนี้จะหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับไปที่เครื่องมือนะครับหรือ Tool นะครับแล้วก็ไปที่บอร์ดนะครับไปที่บอร์ดนะครับแล้วก็ไปที่ จัดการบอร์ดนะครับหรือ Board Manager นะครับแบบ Board Manager นะครับตรงนี้นะครับด้านบนนะครับคลิกเลยนะครับ แล้วก็ไปตรงด้านบนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับด้านบนครับ ตรงนี้ รอสักครู่นะครับพอดีเรากำลังอัปโหลดอยู่แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า ESP นะครับ ESP นะครับจะขึ้นมาว่า ESP 8266 ครับ นะครับ ถ้าของใครยังไม่เคยติดตั้งเลยนะครับ ก็ให้เลือกเวอร์ชันสูงสุดเลยนะครับอย่างตรงเนี้ยเวอร์ชันสูงสุดมันคือ 2.63 นะครับในขณะนี้นะครับให้เราคลิกปุ๊บนะครับแล้วก็คลิกทำไมครับ install ได้เลยนะครับคลิก install ตรงนี้พอดีของผมติดตั้งไปแล้วนะครับหรือคลิกติดตั้งตรงนี้นะครับคลิกติดตั้งได้เลย แล้วก็รอจังหวะให้เขาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บก็ปิดได้เลยครับ ปิดปุ๊บนะครับปิดเรียบร้อยนะครับ พอปิดเรียบร้อยปุ๊บนะครับถ้าเราไปที่เครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เครื่องมือเหมือนเดิมครับแล้วไปที่บอร์ดนะครับถ้าเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าเห็นไหมครับ nodemcu เกิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้แสดงว่าติดตั้งเรียบร้อยนะครับถือว่าสิ้นสุดแล้วเห็นไหมครับ ถ้าใครมีปรากฏตรงนี้เกิดขึ้นมา แสดงว่าเราติดตั้ง nodemcu เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าสิ้นสุดแล้วนะครับ เป็นการติดตั้งนะครับ เตรียมพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ให้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการติดตั้งบอร์ดนะครับ อันนี้เป็นการ setup หรือติดตั้งค่าของตัวโปรแกรมที่ใช้สำหรับอัปโหลดโค้ดลงในบอร์ด nodemcu เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปเปิดดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ การติดตั้งนะครับ ลำดับถัดไปนะครับทีนี้เราจะมาทำการเขียนนะครับ โปรแกรมในการควบคุมบอร์ดกันแล้วนะครับ โดยการสั่งจากแอปพลิเคชันมานะครับ เพื่อควบคุม นะครับบอร์ด นะครับ ทีนี้เราไปที่แอปก่อนนะครับแอปนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีหน้าแอปหลุดนะครับ เดี๋ยวขอเชื่อมต่อนิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับทีนี้ นี่ก็เป็นหน้าแอปพลิเคชันของเรานะครับ ที่เราเขียนไว้นะครับ เขียนเรียบร้อยไว้แล้วนะครับ ทีนี้ลำดับถัดไปนะครับ เราก็มาที่โปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเขียนโปรแกรมนะครับ เราจะมาต่อวงจรก่อนนะครับ รูปวงจรที่เราจะใช้นะครับ รูปวงจร นะครับให้ต่อตามนี้เลยนะครับเราจะใช้ขาที่จะใช้ในการต่อก็คือเป็นขา D0 นะครับที่บอร์ด nodemcu นะครับ พอดี ตัวรูปจะเล็กไปนิดนึงนะครับ ก็ให้สังเกตดีนะครับนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นขา D0 นะครับ ขา D0 นะครับD0 นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นขากาวนะครับ ขากาวนะครับ ขากาวตรงนี้นะครับ ขากาวนะครับ ต่อเข้ากับ ขาของหลอด LED นะครับแล้วก็ขาบวกของหลอด LED ต่อเข้ากับความต้านทาน 220 โอห์มนะครับ แล้วก็ต่อเข้าขา D0 นะครับ เราจะใช้ขา D0 เป็นขาในการควบคุมหลอด LED นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น วงจรในการควบคุมนะครับ ขยายนิดนึงนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ครับต่อตามนี้เลยนะครับ D0 นะครับ ต่อเข้ากับตัวความต้านทาน แล้วก็ต่อเข้ากับขาบวกของหลอด LED ครับแล้วก็ขาลบนะครับต่อเข้ากับกาวนะครับ นี่เป็น วงจรนะครับ ทีนี้ต่อไปเป็นตัวโปรแกรมนะครับ ให้เราเปิด Open ทีนี้ตัวโปรแกรม ผมได้เขียนไว้แล้วนะครับ จะอธิบายฟังนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ ให้เขียนลักษณะนี้นะครับอันดับแรกนะครับเขียนตามนี้เลยนะครับ define blynk นะครับ จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการติดต่อกับตัว Wi-Fi นะครับอันดับแรกนะครับ แล้วก็ติดต่อกับ application blynk นะครับ แล้วก็อันนี้ครับที่บอกไปนะครับ ที่เราได้มาจากทำไมครับ อีเมลของเรานะครับ เป็นโทเก้นนะครับ เห็นไหมครับโทเก้นตัวนี้นะครับที่ส่งมา จาก application blynk นะครับ ที่บอกไว้ตอนแรกนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับก็คือตัวนี้นะครับนี่ที่เราจะต้องก๊อปนะครับก๊อปตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำไมครับเอามาใส่ตัวนี้ นะครับ มาใส่ตัวนี้นะครับก๊อปมาวางไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็น ชื่อ Wi-Fi นะครับ ชื่อ Wi-Fi ที่ทำไมครับที่บอร์ด nodemcu จะทำการเชื่อมต่อนะครับ สมมุติว่าเราจะเอาบอร์ด Wi-Fi ตัวนี้ไปไว้ตรงไหนนะครับ แล้วก็ Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อกับบอร์ดตัวนี้ชื่ออะไร ให้เรามาใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ ให้พิมพ์ชื่อเต็มทั้งหมดเลยนะครับ ตัวอักษรจะต้องเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ จากนั้นถัดมาเป็น password ครับ password ที่จะเข้าใช้งาน Wi-Fi ตัวนั้นนะครับ ก็ต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับเป็นคำสั่งในการนะครับดู Serial Monitor ครับตัวนี้นะครับ Serial Monitor ตัวไหนครับก็คือตัวนี้ครับนี่นะครับอ๋อพอดีไม่ได้เชื่อมต่อกับบอร์ดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเชื่อมต่อกับบอร์ดแป๊บนึงนะครับ ถ้ากดเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวนี้แหละครับนี่ครับถ้าทำการเชื่อมต่อปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้แหละครับจะเป็นการโชว์ขึ้นมาว่า มีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ มีการ connect นะครับ ตรงนี้ connect เรียบร้อยแล้วไหมครับบอร์ดสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตรงนี้จะแสดงว่าเมื่อมีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ บอร์ดสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ตรงนี้จะเป็นตัวแสดงนะครับก็คือแสดงที่ตัวนี้แหละครับเนี่ยตัวนี้ ต่อมานี่เป็นการเรียกใช้นะครับเห็นไหมครับ application blynk นะครับนะโดยเชื่อมต่อเข้าทำไมครับ Wi-Fi ตัวนี้ ต่อมาเป็นการเซตค่าของบอร์ดเห็นไหมครับในที่นี้ผมจะเป็นการควบคุมรีเลย์ แต่ในที่นี้จะใช้หลอด LED แทนรีเลย์ตัวนั้นนะครับ โดยสั่งให้ขา D0 ตัวเนี้ยเป็น output เป็น output นะครับนี่สั่งเป็น output นะเสร็จแล้วนะครับก็เรียกใช้ application blynk นะครับใช้ทรัพยากรของ application blynk ไหมครับคำสั่งมีแค่นี้เองนะครับ เราสามารถควบคุม ทำไมครับบอร์ด application blynk ได้แล้ว นะครับ สามารถ ควบคุม บอร์ดนะครับโดยใช้ application blynk ได้แล้วนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็ทำการอัปโหลดนะครับ โดยกดอัปโหลดตัวนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอัปโหลดใช่ไหมครับ เราต้องเลือกพอร์ตก่อนนะครับ พอร์ตเราก็ไปดูที่ไหนครับDevice Manager นะครับ จำได้ไหมครับ ไปที่ไหนครับ Device Manager นะครับ ปิดก่อนนะครับ ไปที่ Device Manager นะครับ ไปที่ My Computer นะครับ Property นะครับ ตัวจัดการหรือ Device Manager นะครับ แล้วก็ไปที่ Port ครับ นี่ครับ ดูว่าเชื่อมต่ออยู่ที่พอร์ตไหนครับ นี่ COM 3ใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ Arduino เรา โปรแกรมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปเลือก พอร์ตครับ COM 3เสร็จแล้วทำไมครับ แล้วก็ไปอัปโหลดนะครับ อัปโหลดเข้าไป กดอัปโหลดเลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ กดอัปโหลด เรา พออัปโหลดปุ๊บเราก็ต้องต่อวงจรให้เรียบร้อยนะครับ ต่อขาใช้งานให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนเราจะใช้งานนะครับ ต่อให้ชัดเจนนะครับ ขาให้ถูกต้องนะครับ ขาไฟขากาวนะครับ เช็คให้ดีนะครับ อัปโหลดก็ รอสักพักหนึ่งนะครับการอัปโหลดบอร์ดก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับข้างล่างนี่ครับก็จะทำการอัปโหลดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ ถ้าอัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นคำว่าอัปโหลดเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปทำการทดสอบกันแล้วจริงๆแล้วนะครับ จะใช้แอปพลิเคชัน ทดสอบการควบคุมหลอด LED แบบออนไลน์กันเลยนะครับเดี๋ยวไปทดสอบกันเลย นะครับทีนี้มาถึงการทดสอบกันนะครับ เราจะมาทดสอบกับบอร์ดกันจริง ๆนะครับ บอร์ดการทดลองนะครับ ถ้าเมื่อเราต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นการต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ กับบอร์ด nodemcu นะครับ แล้วก็เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราทำการอัปโหลดโปรแกรมเข้าไปเรียบร้อยนะครับตามโปรแกรมตัวนี้นะครับที่เราเขียนนะครับโปรแกรมที่เราเขียนตามนี้นะครับ อัปโหลดลงไปในบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ก่อนจะทำการเชื่อม การทดสอบเนี่ยเราต้องทำการเชื่อมต่อบอร์ดนะครับ เปิด Wi-Fi ไว้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากด run ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่กด run ตรงนี้นะครับ กด run ที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ กดเลยนะครับ กด run ปึ๊บนะครับนี่ จากนั้นให้ทดลองนะครับ ให้มากด on off ที่ตัวสวิตช์นะครับ ที่ตัว บนตัวแอปพลิเคชันนะครับ ลองทดลองเลยนะครับ แล้วสังเกตดูนะครับที่ แผงการทดลองของเรานะครับ กด on เห็นไหมครับ หลอดไฟจะติดใช่ไหมครับ กด off หลอดไฟจะดับเห็นไหมครับ นี่เป็นการทดสอบการ เปิดปิด ผ่านระบบออนไลน์ได้แล้วเห็นไหมครับ เราสามารถควบคุมการเปิดปิด LED ผ่านระบบออนไลน์นะครับ ผ่านบอร์ด nodemcu ของเราได้แล้วเห็นไหมครับ เป็นวิธีการง่าย ๆนะครับ ที่สามารถควบคุมระบบออนไลน์ได้แล้วนะครับ ควบคุมการเปิดปิด หลอด LED ผ่านระบบออนไลน์ได้แล้วเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ ไปลองทดสอบลองเขียนโปรแกรมเล่นๆกันได้นะครับ เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ไปลองทดสอบกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอ ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ